<Enemy> down. ทีมของคุณได้รับชัย man down, man down. ทีมของคุณพ่ายแพ้ ทีม <Enemy> ของคุณได้รับชัยชนะ man down ทีมของคุณพ่ายแพ้ <Down. S 2> ทีมของคุณได้รับชัยชนะแมนดนทีมของคุณพ่ายแพ้ดานทีมของคุณได้รับชัยชนะ <Enemy down. S 2> ทีมของคุณได้รับชัยชน,นะ enemy <me> down. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชยัยชนะ <Enemy down. S 1> ทีมของคุณได้รับชยัยชนะ Man down. ทีมของคุณพ่ายแพ้ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ man d o ทีมของคุณพ่ายแพ้ ทีมของคุณพ่ายแพ้ <And down. S 1> ทีมของคุณได้รับชัยชนะ